สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลมาค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีกคาชิมะแอนเลอร์ชนะคอนโซเล่ซัปเปาโลสองประตูต่อศูนย์มาเชดาเชเวียชนะนาโกย่าแกมปัสหนึ่งประตูต่อศูนย์โตเกียวเวอร์ดี้เสมอเซเรโซโอซาก้าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นิงาตะพ่ายกับน่านซากันโทสุไปสามประตูต่อสี่อุระวะเรดไดมอนด์พ่ายโชนันเบเมเล่สองประตูต่อสามจูบิโรอิวาตะเสมอคาวาซากิฟอนตาเล่สองประตูต่อสองกัมบะโอซาก้าชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสี่ประตูต่อศูนย์และคาชิวะเรโซชนะ เอฟ ซี โตเกียวสามประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของเจลีกอันดับหนึ่งมาชิระเชเวียยี่สิบสองนัดสี่สิบหกแต้มสองคาชิมะแอตเลอร์ยี่สิบสองนัดสี่สิบเอ็ดแต้มสามกัมบะโอซาก้ายี่สิบสองนัดสี่สิบเอ็ดแต้มสี่วิสเซลโกเบยี่สิบสองนัดสี่สิบแต้มห้าเซเรโซโอซาก้ายี่สิบสองนัดสามสิบหกแต้มหกโอบิปาฟุกุโอกะยี่สิบเอ็ดนัดสามสิบห้าแต้มเจ็ดซานเรเฟ่ฮิโรชิมายี่สิบสองนัดสามสิบสี่แต้มแปด เอฟ ซี โตเกียวยี่สิบสองนัดสามสิบสามแต้มเก้าอุระเรดไดมอนด์ยี่สิบสองนัดสามสิบสองแต้มสิบโตเกียวเวอร์ดี้ยี่สิบสองนัดสามสิบเอ็ดแต้ม สิบเอ็ดคาชิวะเรโซยี่สิบสองนัดยี่สิบเก้าแต้มสิบสองนาโกย่าแกมปัสยี่สิบสองนัดยี่สิบเจ็ดแต้มสิบสามโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยี่สิบสองนัดยี่สิบหกแต้มสิบสี่นิงาตะยี่สิบสองนัดยี่สิบห้าแต้มสิบห้าคาวาซากิฟอนตาเล่ยี่สิบสองนัดยี่สิบสี่แต้มสิบหกจูบิโรอิวาตะยี่สิบสองนัดยี่สิบสี่แต้มสิบเจ็ดซาคันโทสุยี่สิบสองนัดยี่สิบสามแต้มสิบแปดโชนันเบเมเล่ยี่สิบสองนัดสิบเก้าแต้มสิบเก้าเกียวโตแซงก้ายี่สิบเอ็ดนัดสิบแปดแต้มและอันดับที่ยี่สิบคอนโซเล่ซัปเปาโลยี่สิบสองนัดสิบเอ็ดแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาอเมริการอบแปดทีมสุดท้าย เวเนซุเอลาเสมอในเก้าสิบนาทีกับแคนาดาหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีกสามสิบนาทีนะครับซึ่งทั้งสองทีมในช่วงต่อเวลาก็ยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องตัดสินด้วยการดูลูกที่จุดโทษซึ่งเป็นทางด้านแคนาดานะครับยิงได้แม่นกว่าเอาชนะทางด้านเวเนซุเอลาไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามทำให้ทางด้านแคนาดานั้นได้ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแปดทีมสุดท้าย อังกฤษเสมอในเก้าสิบนาทีกับสวิตเซอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบนาทีนะครับซึ่งทั้งสองทีมในช่วงต่อเวลาก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับยังเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องตัดสินด้วยการดูที่จุดโทษซึ่งเป็นทางด้านอังกฤษครับยิงได้แม่นกว่าเอาชนะทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสามทำให้อังกฤษนั้นได้ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเนเธอร์แลนด์ชนะทางด้านตุรกีสองประตูต่อหนึ่งทำให้ทางด้านเนเธอร์แลนด์ครับได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับอังกฤษในรอบต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไวเคาลีกาของฟินแลนด์ อิสเวสชนะ เอช เจ เค ไป สามประตูต่อศูนย์ และ วี พี เอส พ่ายกับทางด้าน อีฟ ไป สองประตูต่อสาม ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน เอสบอกชนะบอมมาบอสกาน่าไป สามประตูต่อศูนย์ และมอนบี้ชนะซิริอูสไป สามประตูต่อสอง มาดูในส่วนของโปรแกรมที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเจลีกหนึ่งคู่ คู่ระหว่างอาวิปาฟุโกกะพบเกียวโตแซงกาคู่นี้จะลงสนามในเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ในส่วนโคปาอเมริกานะครับ วันนี้มีลงสนามหนึ่งคู่ อุรุกวัยพบบราซิล คู่นี้จะเตะกันในเวลา แปดโมงเช้านะครับ อิลิเทเลียนนอร์เวย์วันนี้มีลงสนามทั้งหมด ห้า คู่ คู่แรกโบโดกิมจะพบกับบานนะครับ คู่นี้จะลงสนามเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง อัลเกซุนจะพบกับชาร์ปบ็อกนะครับ เตะเวลา สี่ทุ่ม ฮาคามจะพบกับทอมโซ่เวลา สี่ทุ่ม โมนพบลิสตอมเวลา สี่ทุ่ม และคู่สุดท้ายเป็นโรเซนบอกพบกับออส คู่นี้จะเตะเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นะครับ ในส่วนของไวท์เคาลีกาฟินแลนด์วันนี้มันลงสนาม สอง คู่ คู่ พี เอส จะพบกับทางด้านของกานิสตัน คู่นี้จะเตะเวลา สี่ทุ่มครึ่ง และอีกคู่หนึ่งคือมาริฮามจะพบกับฮาก้า คู่นี้จะลงสนามพร้อมกันกับคู่แรกเตะเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ในส่วนของออสเวนคานของสวีเดนวันนี้มีลงสนาม สาม คู่ เอ ไอ เค โซนาจะพบกับคัสมา คู่นี้จะเตะเวลา หนึ่งทุ่ม วานาโมพบกับทางด้าน ไอ เอฟ เค โกเตนบอก คู่นี้เตะเวลา หนึ่งทุ่ม และคู่สุดท้ายคือมันโมจะพบกับฮามสตัด คู่นี้จะเตะเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับ โอเคนะครับผม เนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ